สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า Smart Officer นั้นคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเกษตรกรหลายๆคนนะครับเพราะถือเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ทางวิชาการและนโยบายสามารถพัฒนาเทคโนโลยีมาสนับสนุนเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้รายการเกษตรมิติใหม่ครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่ง Smart Officer นะครับผู้ที่มีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรมาไม่น้อยเลยนะครับไปพบกับเธอกันนะครับคุณยุพาปภูสโรครับ คุณยุพาประภูสโรเกษตรอำเภออินบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรในอำเภออินบุรีมักจะมีปัญหาในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงซึ่งทางเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภออย่างคุณยุพาก็ได้ออกมาให้ความช่วยเหลือและแนะนำให้คำปรึกษากับเกษตรกรในเรื่องการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกรจากเดิมที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีที่มีราคาสูงก็ให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตรได้เองทำให้สามารถช่วยลดต้นทุนไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณยุพาทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจในการทำงานไม่แพ้กันนั่นก็คือการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนขนมหวานซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรทั่วไปที่ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนานำผลไม้ที่มีเกรดต่ำมาแปรรูปและวางขายเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่ง และสิ่งหนึ่งที่คุณยุพาท่องไว้ในใจเสมอก็คือเกษตรกรทุกคนเปรียบเสมือนญาติมิตรที่เราต้องดูแลและให้คำปรึกษาเมื่อมีปัญหาก็ต้องลงพื้นที่ไปเป็นเพื่อนคู่คิดของทุกคน
จากการที่เราไปแนะนำส่งเสริมนะคะ เพราะเราเป็นนักส่งเสริมการเกษตรนะคะ ที่เราไปแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ในความรู้สึกของเราเนี่ยเราจะรู้สึกปลาบปลื้มใจและมีความสุขในการทำงาน เพราะเราถือว่าเกษตรกรเนี่ยคือหัวใจสำคัญในการทำงานส่งเสริมการเกษตร ที่จะทำให้งานส่งเสริมการเกษตร ก้าวหน้าขึ้นไป
คุณผู้ชมครับคุณยุพาประภูสโรนั้นเป็น Smart Officer นะครับที่มีความรู้ในหลักวิชาการและก็ยังมีเทคนิคในการถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรดั่งเพื่อนคู่คิดที่ดีนั่นเองนะครับวันนี้รายการเกษตรมิติใหม่หมดเวลาแล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ